สวัสดีครับ วันนี้เป็นติวรวบรัดของพีชคณิตนะครับ ก็คืออันนี้เป็นสรุปคอนเซปต์นะครับ โดยที่ว่ามีพิสูจน์เล็กๆน้อยๆ แล้วก็สิ่งที่ต้องรู้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปพีชคณิตเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเข้าใจเลขยกกำลังละ ส่วนนิยามของมันเนี่ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอตั้ง ตั้ง iPad ก่อน โอเค ก็คือ a ยกกำลัง n เนี่ย มีค่าเท่ากับ a คูณ a คูณ a คูณไปเรื่อยๆ ถึง a ทั้งหมด n ตัวนะครับ เรียก a ยกกำลัง n ว่าเลขยกกำลังโดย a เป็นฐานหรือ base นะฮะ และ n เป็นชี้กำลังเนี่ย เรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า exponent นะ อันเนี้ยเรียกว่า base นะครับ โอเค สมบัติของเลขยกกำลังเนี่ย มันมีอยู่ เก้า ข้อหลักๆนะครับ ผมให้ a b เป็นจำนวนใดๆนะครับ a b เนี่ย เป็นจำนวนใดๆ ก็คือเป็นอะไรก็ได้อะ ที่ไม่เท่ากับศูนย์ m n เป็นจำนวนเต็ม integer เป็นจำนวนเต็ม อันนี้เขียนเซตแบบ เอ่อ มสี่นะ โอเค โดยข้อที่หนึ่งเนี่ย กล่าวไว้ว่า a กำลัง m คูณด้วย a กำลัง n เนี่ย มีค่าเท่ากับ a m บวก n คิดง่ายๆ a ยกกำลัง m ก็คือ a คูณกันทั้งหมด m ตัว กับ a คูณกันทั้งหมด n ตัว ถ้าเอาสองตัวนี้มาคูณกันอ่ะ มันก็แปลว่ามันติดเครื่องหมายคูณตัวเนี้ยไปเรื่อยๆทั้งหมด m ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเท่ากับ n บวก m ตัว ถูกไหม โอเค ถ้าคุณย้อนนิยามไปดูตรงนี้คุณจะเห็นแบบนี้ เช็คเช่นเดียวกันนี่คือข้อหนึ่ง ข้อสองนะครับ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เนี่ย เท่ากับ a กำลัง m ลบ n คิดเหมือนกันมี m ตัวหารด้วย n ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวน a ที่เหลือทั้งหมดอ่ะมันก็คือเหลือ a กำลัง m ลบ n ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากข้อสองเนี่ยคุณจะได้ข้อสามว่าถ้า m เท่ากับ n นะครับ มันจะทำให้ a ยกกำลัง m หารด้วย a กำลัง n เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งเท่ากับ a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะโอเค เพราะทุกตัวตัดกันเหลือหมดเป็นหนึ่งก็ต่อเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ด้วย เพราะส่วนศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์มันไม่มีความหมาย ก็คือเดี๋ยวอาจจะต้องไปพูดขึ้นถึงใช้แคลคูลัสในการบอกว่ามันยังไม่สามารถหาได้ มันมันยังหาไม่ได้นะครับ ศูนย์หารศูนย์นี่ ข้อที่สี่ นะครับ a ยกกำลัง m คูณกัน n ตัวเนี่ย มันจะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณด้วย n ก็มีไอ้ทั้งหมดเนี่ย a กำลัง m ตัวใช่ไหมแล้วคูณไอ้ตัวเนี้ยทั้งหมดด้วย ไอ้ตัวเดิมเนี่ยทั้งหมด m ครั้งเนี่ย มันก็คือทั้งหมดยกกำลัง m ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเป็น m คูณ n เลย เห็นไหมถ้าเราย้อนกลับมาดูนิยามข้อนี้มันก็จะ ตอบได้นะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อห้ามันก็จะเป็น a กำลัง m เอ่อ โอเค เพราะฉะนั้นข้อห้าต่อไปเนี่ยครับมันก็จะเป็นงี้ ab ทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ยมีค่าเท่ากับ a กำลัง n b กำลัง n นะครับ ก็ลองคิดง่ายๆเหมือนเอา ab อ่ะคูณกันทั้งหมด n ครั้งแล้วแยกกระจายเข้าไปข้างในก็คือมันจะมี a คูณกันทั้งหมด n ครั้งกับ b คูณทั้งหมด n ครั้งก็เป็น a กำลัง n b กำลัง n นะครับต่อไปข้อที่หกฮะ a ส่วนด้วย b ยกกำลัง n นะครับ มันจะเท่ากับ a กำลัง n ส่วนด้วย b ทั้งหมดกำลัง n เมื่อ b ไม่เป็นศูนย์ ถ้า b เป็นศูนย์คือ คือคือจบได้ จบได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะไอการที่เป็นเศษส่วนเช่นเป็น a ยกกำลังลบ n เนี่ย มันก็คือเป็นอันนี้ถูกไหม เนี่ยดูข้อหกนะ เป็น a คูณด้วย b กำลังลบหนึ่งนะครับทั้งหมดกำลัง n เป็น a กำลัง n b กำลังลบ n ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะบอกได้ว่า เอ่อหนึ่งส่วน b ทั้งหมดกำลัง n เนี่ยเท่ากับ b กำลังลบ n อันนี้คือสิ่งที่ อันนี้คือสิ่งที่จากข้อหกบอกมานะครับ ข้อเจ็ดนะครับ square root a เนี่ยเท่ากับ a ส่วนด้วยหนึ่ง b กำลัง n แบบนี้ นะครับ เมื่อ a โอเค ข้อแปดต่อมานะ a กำลัง m เท่ากับ a กำลัง n เนี่ยมันจะมีอยู่สองกรณีที่เป็นไปได้หนึ่งคือ a เท่ากับศูนย์นะครับสองคือ m เท่ากับ n ศูนย์ยกกำลังอะไรมันก็ได้ศูนย์อยู่แล้ว แต่ถ้า a เท่ากันน่ะ แต่ว่า b a ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ n ได้ในกรณีข้างบน ศูนย์กำลังห้ากับศูนย์กำลังเจ็ดมันเท่ากัน อีกกรณีหนึ่งคือ m กับ n ต้องเท่ากันเพราะ a เป็นฐานเดียวกัน นะครับ เอาละมันก็คือหลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ เจ็ดแปดข้อเก้าข้อ แล้วแต่คุณกระจายนะครับ มา เรามาดูตัวอย่างสักข้อแล้วกันนะครับ เป็น ห้ากำลัง สอง x มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย หกร้อยยี่สิบห้า เนี่ย อันนี้คือโจทย์นะ คำถามคือ สองหนึ่งหก ยกกำลังลบ x ส่วนสาม เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่อะ อันดับแรกเราก็ต้องหา x ก่อนใช่ไหม จากการที่เราเอามาแก้ตัวนี้เป็น ห้ากำลัง สอง x เนี่ย เท่ากับ ห้ากำลังลบ เท่าไหร่ ห้ากำลังสองมันได้ หกสองห้า เอ้ย ได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากำลังสองได้ทั้งหมด หกร้อยยี่สิบห้า แสดงเท่ากับลบห้ากำลังสี่ x เท่ากับลบสอง นี่คือใช้นิยามทั้งหมด เอ่อ ไอ้ เจ็ดแปด ข้อเนี่ย นี่เป็น intensive นะ เลยเร็วนะครับ แล้วคุณก็มาแทนค่าด้วยเป็น สองร้อยสิบหก ยกกำลังลบด้วย x ก็คือส่วนสาม เท่ากับ สองร้อยสิบหก ยกกำลังสองส่วนสามนะครับ อ่ะ มันก็คือเป็น สองหนึ่งหก ส่วน เอ่อ กำลังหนึ่งส่วนสาม มันได้หก หกกำลังสองได้ สามสิบหก อ่ะ นี่คือวิธีคิดประมาณนี้นะครับ อ่ะ อีกข้อที่ เอ่อ น่าสนใจ ที่ชอบออกแข่งขันบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือ ห้า บวก ห้า บวก รูท ห้า บวกไปเรื่อยๆเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ผมให้คำตอบคือ A นะ ผมให้คำตอบคือ A A เนี่ย เท่ากับ ไอ้เท่านี้ ถ้ายกกำลังสองเนี่ย มันก็คือจะ ห้า บวกด้วย ไอ้ A ป่ะ งงไหม เพราะไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอนุกรมไม่รู้จบเนี่ย ไอ้ข้างในมันก็คือเป็น A ถ้าเขียนดีๆแต่แรกอะนะ มันจะเป็นแบบนี้ A เดียวเท่ากับ ห้า บวก A ติดรูทครับ ผมยกกำลังสองสองข้างเป็น A กำลังสองเท่ากับ A บวกห้า นะครับ อ่ะ ผมก็ อ่ะ ผมก็จะทำการอย่างนี้ A กำลังสองลบ A ลบห้าเท่ากับศูนย์ คุณแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบไม่ออกก็ใช้สูตรนะครับ เป็นลบ b บวกลบ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หาร สอง a b บวกลบ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ก็คือลบยี่สิบก็เป็นบวกยี่สิบเอ็ดใช่ไหม หารทั้งหมดได้สองนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ย a ต้องมากกว่าศูนย์เสมอ เพราะใน square root ถ้าเป็นจำนวนจริงยังไงก็ต้องเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะคำตอบเนี้ย มันก็คือจะเป็นหนึ่งบวกลบ root ยี่สิบเอ็ดส่วนด้วย สอง แต่คำตอบมันก็จะเหลือหนึ่งเดียวเป็นหนึ่งบวก root ยี่สิบเอ็ดส่วนสองนะครับ นี่คือคำตอบนะครับ อ่ะ เอาอีกข้อหนึ่งประมาณนี้ จากบวกเป็นคูณมั่งอะ ห้าคูณห้าคูณห้าไปเรื่อยๆอะ เท่ากับเท่าไหร่ ผมให้คำตอบคือ answer เหมือนกัน ซึ่งมันก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอ ถูกไหม จะติดลบไม่ได้ใน root ต้องเป็นถ้า root มาต้องเป็นบวก อันนี้คือพูดในระบบจำนวนจริงนะ อย่าไปโยงกับเชิงซ้อนอะไรนะครับตอนนี้ มาต่อ a เนี่ยเท่ากับห้า root a ประมาณนี้ a ยกกำลังสองเท่ากับห้า root a ป่ะ ไม่ใช่ อันนี้คือ ห้า a ไง ห้า a a a ลบห้ามีค่าเท่ากับศูนย์ a มีค่าเป็นศูนย์หรือห้า แต่มันต้องมากกว่าศูนย์เสมอ เท่ากับศูนย์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย a ตอบห้าครับ โอเค อันนี้คือการแยกตัวประกอบพื้นฐาน ไอ้พูดผิดเลขยกกำลังพื้นฐาน เนี่ยเราใช้นิยามแค่นี้กับระบบสมการนิดหน่อยในการแก้ปัญหา เออ ซึ่งถ้าเกิดคุณรู้แค่นี้บางทีอาจจะยังแก้ไม่ออกนะ ซึ่งอันนี้ผมก็พยายามดู apply ว่าเอาลองมาใช้ให้คุณดูว่ามันทำประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ